ฝากหมอโนเกียเขตทวีวัฒนาตลิ่งชันด้วยนะครับเบอร์สาม
ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเลือกเบอร์สามหมอโนเกียนะคะเป็นหมอเหมาะทุกๆอย่างมีความรับผิดชอบสูงและมีความซื่อสัตย์สุจริต
ขอฝาก คุณหมอโนเกียนายแพทย์พลวิทย์Charoenpong ให้พี่น้อง ช่วยพิจารณาและกากบาทเลือกเบอร์สามในเขตนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ดีใจมากวันนี้มาช่วยหมอโนเกีย ผู้สมัครหมายเลขสามหาเสียงนะคะขอคะแนนให้หมอโนเกียด้วยเราอยากมีคนเก่งเข้าไปในสภาทำงานกันให้เยอะๆเลือกตั้งครั้งนี้เบอร์สามตลิ่งชันทวีวัฒนาและประชาธิปัตย์เบอร์ยี่สิบหกค่ะ
ผมเชื่อมั่นในคนมืออาชีพ เพราะประเทศชาติที่พัฒนาแล้วต้องได้คนรุ่นใหม่และมีความเป็นมืออาชีพเท่านั้นที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงพัฒนาเปลี่ยนชีวิตของคนในประเทศได้ ตรงนี้แหละครับหมอโนเกียตลิ่งชันทวีวัฒนาเบอร์สาม
ไปเลือกคุณหมอคนเก่งของพวกเราคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีทั้งความรู้มันสมองที่อยากจะเข้าไปทำงานการเมืองให้พวกเราทุกๆคนค่ะ
สำหรับพรรคประชาธิปัตย์เขตตลิ่งชันแล้วก็ทวีวัฒนานะคะฝากเบอร์สามนายแพทย์พลวิทย์Charoenpong หมอโนเกียด้วยนะคะหมอหล่อบอกต่อด้วยค่ะ
คุณหมอเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำหน้าที่ผู้แทนของพี่น้องชาวตลิ่งชันทวีวัฒนานะครับจะเอาความรู้ความสามารถในสายงานของตัวเองเข้าไปทำงานในสภาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับสภาคุณภาพเท่านั้นที่จะทำให้ประเทศไทยเดินหน้าได้
ฝากคุณหมอโนเกียนะคะเบอร์สามค่ะตลิ่งชันทวีวัฒนานะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากอย่างเดียวยังไม่พอไปคูหากาเบอร์สามค่ะ
เบอร์สาม
เบอร์สามนะคะ
หมอโนเกีย
ผมเชื่อมั่นครับน้องเขาเป็นคนรุ่นใหม่หมอโนเกียสามารถที่จะดูแลพี่น้องชาวตลิ่งชันแทนผมได้ครับพี่น้องชาวตลิ่งชันที่ผมรักครับฝากหมอโนเกียนะครับจะดูแลท่านตลอดชีวิตตลอดไปแน่นอนที่สุดเพื่อความยั่งยืนของพี่น้องครับตลิ่งชันเบอร์สามหมอโนเกียครับ
ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเจอบัตรสีม่วงกาเบอร์สามเท่านั้นครับ
เท่านั้นครับเบอร์สามครับ
ครับเบอร์สาม
เลยหมอพลวิทย์เบอร์สามพรรคประชาธิปัตย์
ขอสนับสนุนหมอโนเกียเบอร์สาม เข้าคูหาช่วยกาเบอร์สาม ผมขอสนับสนุนหมอโนเกียนะครับ
ในฐานะอดีตกำนันแขวงเข็มพลีเนี่ยนะครับก็ขอแนะนำนะคุณหมอโนเกียเนี่ยนะครับเขตตลิ่งชันเขตทวีช่วยสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับนะขอให้เต็มที่ครับ
ครับสวัสดีครับผมกำนันสุวัสดิ์จำปาขอมกับกำนันประจวบเหมือนโพแขวงบางพรมรวมกันช่วยหมอพลวิทย์หมอโนเกียเบอร์สามคนทำงานเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกเบอร์สามครับผม
ฝากเบอร์สามด้วยนะคะหมอโนเกียเบอร์สามนะคะเบอร์สามต้องหมอโนเกียหมอโนเกียต้องเบอร์สาม
เบอร์สามครับ
ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะครับ กาเบอร์สามนะครับนะ หมอโนเกียนะครับ เบอร์สามครับ
สามนะคะ
หมายเลขเบอร์สามนะครับ ขอบคุณนะครับครับเบอร์สามนะหมอโนเกีย
เบอร์สามนะครับ เบอร์สามนะครับ คนดีคนทำงานคนเก่งครับ
เบอร์สามของเราครับ เบอร์สามของเรา เบอร์สามนะครับ
โบกมือหน่อยครับเบอร์สาม โบกมือหน่อยครับคุณหมอ ขอบคุณ
รักอยู่แล้วมาประชาธิปัตย์รักอยู่แล้ว
ครับ เบอร์สามนะครับครับผม เบอร์สามเบอร์สามนะครับ
เลือกเบอร์สามกันเยอะๆนะคะ ฝากเบอร์สามไว้ในใจทุกคนนะคะ
เบอร์สามหมอโนเกียหมอโนเกียเบอร์สามครับ
ซึ่งถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ที่พรรคประชาธิปัตย์ภูมิใจที่จะนำเสนอให้พี่น้องเขตทวีวัฒนาและตลิ่งชันเนี่ยได้โปรดช่วยกันพิจารณา
เลือกเลยหมอ Pollawit เบอร์สามพรรคประชาธิปัตย์พึ่งพาได้เลือกเลยหมอ Pollawit เบอร์สามรับใช้ประชาชนคนทุกภาคเลือกเลยหมอ Pollawit เป็นสสเขตตลิ่งชันทวีวัฒนา